ตเตอรี่ ครับ จ่ายไฟ 30 วิ ครับต่อการทำการยิงหนึ่งครั้งจะมีเวลาแค่ 30 วิครับ แล้วก็ก๊าซไนโตรเจน เพื่อหล่อความเย็นให้ตัวหัว seeker หรือหัวค้นหาเป้าหมาย ของจรวดครับ ก็จะมี ปุ่ม กิ่งออก ครับเป้าหมายบินออกจากตัวเราก็ถือว่าเป็นกิ่งออก นะครับ กดเมื่อเป้าหมายบินออกห่างจากตัวเรา กดก่อนทำการยิง
ดึงออก
ครับใช่ แล้วก็คันเปิดแบต ดันเข้าเปิด นะครับ เปิดก่อนทำการยิง ประโยชน์ของคันเปิดแบตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็น ตัวห้ามไกไปในตัวด้วย ถ้าไม่เปิดแบตลั่นไกไม่ได้ ครับ ก็ศูนย์หลัง ก็ใช้ แบบแสง ครับ จับเป้าหมายได้แสงติด ครับจากกระพริบอยู่จับความร้อนจากเป้าหมายได้จะเป็นแสงติดนะครับที่ศูนย์หน้า เราไม่ได้พาเขาไปดูตรงนั้นอ่ะเราก็อธิบายไป
อันนี้พี่
ครับ ลั่นไก ครับ ทำการยิงได้ 750 ครั้ง เมื่อมีการจ่ายไฟ ครับกดเล่นอย่างนี้ ได้ ครับเพราะไม่มีการจ่ายไฟไม่นับ แต่ถ้ามีการเปิดแบตเมื่อไหร่จะนับเป็น1ครั้ง ครับ750 ครั้ง ยิงเสร็จถอดเครื่องลั่นไกออกกลับไปใช้ได้ครับ การประกอบก็จะ ใช้เขี้ยวตรงนี้ ครับ เจาะเข้ากับ เหล็กตรงนี้ของตัวจรวด ครับ ครบนัด นะครับ ที่มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตดูการถอดได้ไหมครับ
ถอดก็ กดครับ ปุ่มตรงนี้ ดึง ออก ลองดูก็ได้
เจ้าหน้าที่ครับ
ผาหินแตกขอเชิญชมครับ ขณะนี้ไฟอินฟราเรดจุดแล้วนะครับ ตามเป้าหมายครับโดนเป้าหมายครับสองลูกนะครับเซอร์ไพรส์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดนทั้งคู่นะครับสำหรับลูกจรวดราคามูลค่าของมันก็ลูกละ8 ล้านนะครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมในการจัดหาถ้ามันอากาศยานฝ่ายตรงข้ามลำละ